อย่าเพิ่งหยอกกันบอกว่าอย่าเพิ่งหยอกกันบอกว่าให้ขอพึ่งบุญบารมีของพี่สากบอกกล่าวพี่สากก่อนว่าหนูเป็นใครมาจากไหน หนูเป็นน้องปอมสองตัว ที่ถูกเก็บมาจากถังขยะ เราจะต้องพาหมาจรจัดที่เราได้จากถังขยะไปแนะนำตัวกับพี่สากก่อนนะครับ ขอพึ่งบุญบารมีของพี่สากหน่อย เพราะว่าทุกวันนี้นะครับ มีทุกวันนี้ได้เพราะพี่สากนะครับ เราต้องแฮชแท็กว่า มีวันนี้เพราะพี่สากให้นะครับนี่ ไปขอพี่สากก่อน เราจะต้องเอาหมาจรจัดนะครับ ที่เราได้จากถังขยะนะครับ ทุกคนเอามาบอกพี่สากแล้วก็มาขออนุญาตพี่สากก่อนมาแนะนำตัวกับพี่สากก่อนคริสติน่าข้าวสากสวัสดี พี่ข้าวสากสวัสดีครับอ่ะพี่ข้าวสากสวัสดีข้าวสากวันนี้พ่อมี baby ที่พ่อได้มาจากถังขยะ พ่ออยากจะเอามาแนะนำให้หนูรู้จัก พ่อจะขอให้น้องพึ่งบุญบารมีหนูได้ไหมเพราะว่าในบ้านไม่มีใครเอาเลย <laughs> นี่ พ่อได้น้องมาจากถังขยะลูกนี่ และกล่องที่ได้มาก็เป็นกล่องขาดขาดๆจากขยะลูก นี่กล่องขาดขาดๆจากขยะ นี่กล่องขาดขาดๆจากขยะ อ่ะขึ้นไปขึ้นไปอยู่กับ แนะนำตัวแนะนำตัวอึ๊บเออ แนะนำตัวของเล่นก็ของเล่นสากแนะนำตัวสิว่าหนูมาจากถังขยะหนูมาขอบุญบารมีของพี่สาก ถ้าสามตัวไม่มีคนเอาหนูต้องพึ่งบารมีของพี่สากนะ บอกสิว่า หนูเป็นหมาปอมเมลเนียนสองตัว หนูโดนเก็บได้จากถังขยะ ขอพึ่งบุญบารมีของพี่สาก ขอให้พี่สากให้พี่ๆสามตัวรักหนู พี่สากโอเคไหมพี่สากยิ้มแล้วนะพี่สากยิ้มแล้ว พึ่งบุญบารมีของพี่สากก่อน อย่าดื้อสิ ถึงหนูถูกเก็บมาจากถังขยะ แต่หนูก็มีหัวจิตหัวใจนะคะ พูดสิลูกอย่าเพิ่งหยอกกัน อย่าเพิ่งหยอกกันบอกว่าอย่าเพิ่งหยอกกัน บอกว่าให้ขอพึ่งบุญบารมีของพี่สาก บอกกล่าวพี่สากก่อนว่าหนูเป็นใครมาจากไหน หนูเป็นน้องปอมสองตัว ที่ถูกเก็บมาจากถังขยะ หนูเป็นตัวเมียทั้งคู่ ขอพึ่งบุญบารมีของพี่สาก ขอให้พี่สากเอ็นดูหนูได้ไหม เพราะสามตัวเขาไม่เอาหนูแล้ว หนูอยากมาอยู่กับพี่สาก หนูอยากมาวิ่งเล่นกับพี่สากพูดหน่อย พูดหน่อย หนูจะมาทำให้บ้านนี้สดชื่นขึ้น หนูไม่ได้มาเป็นตัวแทนพี่สากนะคะ บอกก่อนพูด พูด อย่าเพิ่งกัดขยะ อย่าเพิ่งกัด พูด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  หนูไม่ได้มาเป็นตัวแทนพี่สากนะคะ ใครก็แทนพี่สากไม่ได้ เพราะพี่สากน่ารักและมีตัวเดียวในโลก พี่สากมีคนเดียวในโลก แต่ว่าวันนี้ ทุกคนเศร้าใจเยอะแล้ว หนูก็เลยจะมาสร้างรอยยิ้มให้ทำให้บ้านสดชื่นทำให้ทุกคนหัวเราะยิ้มได้ หนูจะมาแจกความสดใสพูดหน่อย หนูจะมาแจกความสดใส พูดกับพี่สากก่อนลูก ขอพึ่งบุญบารมีของพี่สาก ขออำนาจบารมีของพี่สากก่อนลูกไป บ่อำนาจบารมีเราได้บันที่นี่ ขออำนาจบารมีของพี่สากก่อนเร็วลูก เร็ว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 บอกพี่สากบอกพี่สาก เร็วๆ ถ้าไม่พูดกับพี่สากดีๆ หนูจะต้องกลับไปอยู่ถังขยะเหมือนเดิมนะ อยากลงไปอยู่ในถังขยะเหมือนเดิมไหม หนูไปอยู่ไหม ตอนนี้น้องน่าจะยังพูดไม่ได้นะครับทุกคน เพราะว่าน้องยังเด็กมากๆนะครับ เดี๋ยวถ้าน้องพูดได้อีกสักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวต้องฝึกก่อนว่าให้น้องพูดจานะครับ แล้วก็ฝึกการพูด ฝึกการขอมือ ฝึกทักษะต่างๆนะครับ แล้ววันนี้ก็ต้องพาให้เด็กๆนะครับ มาอยู่กับ มาบอก มากล่าวกับพี่สากก่อนว่าน้องๆ จะขอมาแจกความสดใส ไม่มีใครมาแทนพี่สากนะ บอกก่อน หนูแทนพี่สาก โอ้ย หนูแทนพี่สากไม่ได้ลูก หนูแทนพี่สากไม่ได้ บอกพี่สากก่อน บอกพี่สาก หนูแทนพี่สากไม่ได้ หันไป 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 หนูไม่มีทางแทนพี่สากได้หรอก แต่หนูจะมาทำให้บ้านสดชื่นขึ้น หนูจะมาแจกความสดใสและความน่ารักให้นะคะ ขอบุญบารมีพี่สากปกป้องทำให้ทุกคนรักหนู ทุกคนเอ็นดูหนูหน่อยนะคะ ไปไป ของเล่นพี่สากนะน่ะ ของเล่นพี่สาก ของเล่นพี่สาก บ่ทันได้เว้านำเขาจักคำ มึงสิมาขโมยของเล่นเขาจังใด เว้าบ่หนาเนี่ย แค่นี้ก็ยังดื้อแล้ว แค่นี้ก็ยังดื้อแล้ว กลับไปอยู่ในถังขยะเหมือนเดิมเลยไป โอ๊ย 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 สวยไม่ได้ทำอะไรเลยลูกเมื่อกี้ อร่อยไหม อร่อยไหม ครับ เหนียวรักน้อง สิไปฮักน้องยังไง มันเบื่อน้องตัวหั่นน่ะ หน้าบักเหนียวเบิดอะไรใจอยากครับว่าแบบว่า กูบ่ได้นอนดอก